สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ ตอนนี้จะรีวิวรถนะฮะเป็นรถToyota Vios นะฮะ ตัวที่เราจะรีวิวนี่เป็นตัวปี 2011 นะครับ เป็นโฉมกระจังหน้า2ชั้นนะครับ หรือว่าหลายท่านอาจจะเรียกเป็น ตัวโฉมแปะยิ้มเนาะตัวโฉมกระจังหน้ายิ้มนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมเรียกว่า เป็นเวอร์ชัน2นะฮะของ Vios นะฮะเป็นเวอร์ชัน2 ของ Vios นะฮะแต่ว่าเป็นตัว Minor Change นะฮะเป็นตัว Minor Change ไอตัวจุดนี้ ก็จะสังเกต ง่ายๆนะฮะก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะฮะที่รถ เวอร์ชัน2นะฮะ Minor Change กับตัวแรกนะฮะก็คือตัวกระจังหน้า นะฮะตัวโฉม2เราก็น่าจะเริ่มประมาณปี 2010อ่ะเนาะตัวโฉมเนี่ยจะเป็นปี 2010 ขึ้นไปนะครับ กระจังหน้าจะเป็น 2 ชั้นนะครับกระจังหน้าของรถรุ่นนี้จะเริ่มเป็น 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ตัว ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายของตัว Minor Change ตัว Minor Change เวอร์ชัน2นี่ก็คือ ไฟขาวนะครับ ไฟขาวจะอยู่ทางด้านบนนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมเวอร์ชันแรกนะฮะไฟขาวจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ ไฟขาวจะอยู่ด้านล่าง ตัวที่เรารีวิวอยู่นี้เป็นตัว J นะฮะเป็นตัวโฉมตัว J คือเป็น รุ่น standard นะฮะโฉมนี้จะมีด้วยกันอยู่3รุ่นหลักๆนะครับ ก็มีตัว J นะฮะ ตัว J ตัว E และก็ตัว S นะฮะแต่ก็จะมีรุ่นปลีกย่อยออกไปนะฮะตาม option ของแต่ละรุ่นนะฮะอย่างสมมุติตัว J เนาะตัว J ก็จะ แบ่งออกเป็น J แบบว่า J ธรรมดาอะไรเงี้ย J Ivory หรือว่า J Airbag อะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นออโต้ Airbag ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีไหมนะฮะ แต่ว่าก็จะมีรุ่นซอยรุ่นแยกนะฮะ เป็น TRD เป็นอะไรก็อาจจะแยกออกมานะฮะ ตัว J คือเป็นตัว standard นะครับ ตัว J เป็นตัว standard ก็คือตัวต่ำนะฮะ ตัวต่ำลงมาหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว E นะฮะ ตัว E ก็จะเป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ปรับก็จะเป็นปรับไฟฟ้า ทั้งหมดนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมด แต่เป็นตัว S นะฮะ ตัว S ก็จะเป็นตัวแบบ ตัวท็อปนะฮะ ตัว S ก็จะมีพวก option พิเศษมาเต็มเลยเบาะนุ่งเบาะหนังอะไรพวกนี้มาเพียบเลยนะฮะ แต่ก็จะมีเบาะ น่าจะมีหลายสีอยู่นะตัวนี้นะครับ แต่ว่าเรามาดูพวกตัว J ก่อนนะฮะ ตัว J รายละเอียดของตัว J ก็คือนะฮะดู ตัว J ดูง่ายๆนะฮะ ก็คือจะไม่ เรียกว่าไม่มีคิ้วนะฮะตรงขอบประตูนะฮะคิ้ว ตรงขอบประตูคือหมายความว่า คิ้ว จุดนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวพวกตัว E หรือว่าตัว S นะฮะตัว E แล้วก็ตัว S เนี่ยก็จะมี ขอบ คิ้วประตูมาให้นะฮะตัวนี้จะเป็นคิ้ว2ชั้นนะฮะคิ้ว2ชั้นคือจะเป็น ฝังโครเมียมมาด้วยนะฮะก็จะเป็นฝังโครเมียมมาด้วย ก็จะแบ่งแยกตัว E กับตัว J นะฮะ มาดูภายในนะครับของตัว J <coughs> ตามสไตล์ของ Vios นะฮะ คอนโซลก็จะอยู่ตรงกลาง นะคอนโซลของตัว S กับของ Vios นะฮะก็จะอยู่ตรงกลาง ไอตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้านะฮะก็ยังเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว J นะเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังดีกว่า นะฮะ ก็จะเป็นแผงคอนโซลทางด้านตรงกลางนะครับ เป็นหน้าปัดกึ่งดิจิตอลนะฮะก็คือตัวบอกเข็มไมล์นะฮะเอ้ยไม่ใช่เข็มไมล์สิ ตัวบอกไมล์ระยะการวิ่งมาใช้เยอะแค่ไหนนะฮะบอกน้ำมันก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะแต่ว่าไอตัวบอกรอบนะฮะ ตัวบอกรอบกับตัวบอก ความเร็วของตัวรถนะครับก็จะเป็นแบบเข็มอยู่ก็เป็นแบบกึ่งนะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะฮะปรับ manual ธรรมดาก็อยากเย็นก็ปรับ แอร์แรงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวออโต้แบบ ขั้นบันไดนะครับตัว Vios โฉมนี้ก็จะเป็นขั้นบันไดตั้งแต่เป็นอันนั้นเลยนะครับ ตัว J แผงคอนโซลนะฮะแผงคอนโซลก็จะเป็นสีดำ นะฮะดำล้วนก็จะไม่มีการตกแต่งอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็สวยนะผมว่าตัว J ก็ดูดีอ่ะฮะ นี่ขนาดเป็นตัวยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับของ Toyota การออกแบบผมค่อนข้างจะชอบการออกแบบของ Toyota อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการ ขับขี่มันค่อนข้างจะวิสัยทัศน์ดีนะฮะ ก็จะไม่คอนโซลจะไม่กว้างเกินไปนะครับจะไม่เล็กเกินไปเวลาเราขึ้นมาสรีระคนไทยเนาะมันก็จะ รัดๆพอดีนะครับแต่ว่าเราจะกางขากางอะไรอย่างเงี้ยก็ดูกว้างนะครับ มีที่ เก็บของตรงด้านกลางนะฮะ หลังคาก็จะเป็นกำมะหยี่นะฮะ กำมะหยี่ เป็นสีออกสี เบจนิดนึงเนาะครับ ผมไม่มั่นใจว่านี้เรียกว่าสีอะไรนะฮะแต่ว่า มันก็จะไม่ดำนะฮะแล้วก็จะไม่ขาวซะทีเดียวก็จะอยู่กลางๆแล้วเป็นสีเทาๆแต่เป็นกำมะหยี่นะครับบนหลังคา ก็จะมีไฟ ตัวปรับทั่วไปนะครับ ตัว J ออปชันของมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะแต่ว่า ถ้าเป็นคันที่เรากำลังรีวิวอยู่นี่ก็ ระยะการใช้งานค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น พวงมาลัย3ก้านนะฮะสวยๆเลยแต่ว่าไม่มีแอร์แบ็กเนาะตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ นะสภาพค่อนข้างจะสวย เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกันดูดีกว่าเนาะ ลองนั่งข้างในนะฮะเครื่องของ Toyota ตัวนี้เป็นเครื่อง VVTi นะครับ เป็นเครื่อง VVTi 1NZ รหัสของเครื่องนะฮะ แผงหน้าปัดก็จะเป็นดิจิตอลกึ่งดิจิตอลนะฮะ ลองเปิดไฟนิดนึง ไม่เห็น <laughs> ครับก็จะ เป็นกึ่งดิจิตอลนะฮะอย่างที่ทราบตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ค่อนข้างจะเงียบมาก ค่อนข้างจะเงียบมากเลย แอร์เย็นนะครับ การขับก็จะไม่ค่อยตึกตักไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ มาดูตรงเครื่องเสียงก็จะเป็น CD นะครับ มี CD มีวิทยุนะฮะ ตัวนี้มี USB หรือเปล่า น่าจะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดที่เป็นท่านผู้รู้เนาะว่ามันมี USB ซ่อนอยู่ตรงไหนนะเพราะผมก็ ไม่มั่นใจเหมือนกัน <coughs> อย่าง City เหมือนกันนะฮะ City ที่เคยลอง เอามาขายนะฮะเป็น City ตัว iVTEC ก็คิดว่าไม่มี USB เหมือนกันนะฮะแต่ที่ไหนได้เปิดก็จะเปิดมีที่ซ่อนเอาไว้เป็น USB มีช่องเสียบของเขานะฮะ ก็ไม่รู้ว่าซ่อนไว้ทำไมเหมือนกันนะหายากแต่ว่ามันก็มีนะฮะ ไอตัวนี้ก็จะเป็น CD นะฮะมาตัวนี้ก็จะเป็น CD มี อันนี้เปิดกับ volume นะฮะปรับนั่นปรับนี่ของเขาไปนะฮะ แอร์ก็จะเป็นปรับ manual นะฮะลองฟังเครื่องเสียงลองเปิดดูโอ้ มีเพลงเพราะพอดีเลยฮะ
คนที่เข้มแข็ง กำลังหมดหวัง ก็ใจเพิ่งพังอยู่คนเดียว
โอ้เครื่องเสียงถือว่าพอฟังเลยนะ
มีใครต้องการความรักของฉันบ้างไหม อยากจะมีคนรัก
เครื่องเสียงติดรถถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ไฟตรงกลางก็เป็นไฟออก ถ้าดูในวิดีโอมันเขียวๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตรงหน้าปัดเนี่ยมัน ผมว่ามันออกเหลืองๆนะฮะถ้าดูจากแสงจริงอ่ะมันออกเหลืองๆหน่อยนะแต่ก็โอเคนะแสงก็มองชัดนะฮะทั้งกลางวันทั้งกลางคืน นี่เดี๋ยวมาดูเครื่องกัน เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ได้ยินเสียงไหมนะฮะแต่ว่าสตาร์ทเครื่องเมื่อกี้ค่อนข้างจะก็เงียบเงียบมากนะฮะ <coughs> เครื่องของ Vios นะฮะของ Vios เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็จะใช้รหัสเรียกว่ารหัส 1NZ นะฮะก็คือเครื่องมันจะเป็นเครื่อง เรียกว่าเครื่องเดียวกันหมดเลย นะเครื่องเดียวกันหมดเลยตั้งแต่ตัวแรกนะฮะขึ้นมาเนี่ยเป็นตัว เครื่อง 1NZ นะฮะ ข้อดีของมันก็คือเทคโนโลยีของมันเนี่ยเป็น VVTi เครื่องเล็ก เบาซ่อมง่ายนะฮะอะไหล่นี่โอ้โหอะไหล่บานเบอะเลยซ่อม จะเป็นเชียงกงเป็นอะไหล่เกรด A เกรด B เกรด C อะไหล่เทียบอะไรพวกนี้มีเยอะมากนะฮะ <coughs> แต่โดยสมรรถนะของเครื่องแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ผมเคยใช้ เองนะครับผมเคยใช้เป็นรถที่ใช้ในครอบครัว ถือว่าก็ประทับใจมากนะฮะถือว่าประทับใจมาก มันก็ไม่ค่อยกินน้ำมันอ่ะแต่ว่าความแรงความอะไรที่เราได้รับกลับมาก็ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มถือว่าเป็นเครื่องที่ดีมากนะฮะ แต่ชอบตรงอะไหล่มันเยอะนี่แหละ <laughs> ชอบตรงอะไหล่มันเยอะไม่ว่าจะตอนนี้นะฮะณปัจจุบันเนี่ยว่าจะออกป้ายแดงหรือว่าจะออกมือสองรุ่นไหนนะฮะของ Vios ก็จะเป็นเครื่องรหัสนี้อยู่ นะเป็นเครื่อง 1,500 นะครับเป็นเครื่อง 1,500 รหัส 1NZ นะครับ นะเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับตามสไตล์ของ Toyota ก็จะไม่มีอะไรให้เรารู้สึก กังวลนะฮะเปิดเครื่องมาก็ มันมีเท่านี้นะฮะแต่ว่าไอ้คำว่ามีเท่านี้หมายความว่าเขาออกแบบมาแบบมีระบบการจัดการที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะก็คือ อันนี้ก็คืออันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างสมมุติเนาะ สายไฟอะไรเงี้ยฮะ ก็จะเก็บไว้ เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าพอช่างไล่ดูก็ จะไล่ง่ายๆเลยนะฮะเครื่องไฟอันนั้นอยู่ตรงนี้ไฟอันนี้อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบดูซับซ้อนเหมือนพวกรถยุโรปรถฝรั่งที่เขาพยายามจะปิดนะฮะแต่อันนี้ออกแบบมาให้ซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับ ก็จะเป็น นี่นะเดี๋ยวมาดูที่สัมภาระท้ายรถนะครับ รถ Vios รุ่นนี้ก็จะเป็น มีช่องสัมภาระทางด้านท้ายนะครับก็คือ ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่แบบ ขนของเนาะอย่างผมนี่ชอบขนของชอบซื้อของที่มันมีกลิ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ช่องสัมภาระทางด้านหลังกลิ่นก็จะไม่เข้าไปข้างในไม่เหมือนคล้ายๆพวกยาริสพวกแจ๊สอะไรพวกนี้ก็จะเน้นไปการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ช่องสัมภาระ ค่อนข้างจะกว้างนะฮะค่อนข้างจะกว้าง คันนี้สวย ยังถือว่าใหม่อยู่ นะดูมีของแถมให้ไหมอ๋อก็มีครับยางอะไหล่นะฮะ มีโฟมอัดของ Toyota แท้นะฮะมาให้ นะเป็นอัดช่องเก็บอะไหล่นะครับ ครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับรถ Toyota แล้วก็ที่อีกแบบหนึ่งนะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ไม่กล้า confirm นะว่า มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นรุ่นไหนนะฮะคือไอ้พวกชุดแต่งที่มากับตัวรถนะครับของคันนี้ก็จะ มีมาด้วยนะครับ มีมาแถมมาให้แต่ว่า คือจริงๆผมก็เห็นได้หลายคันนะที่ใส่ชุดแต่งนี้มานะฮะแล้วท่านที่เป็นผู้รู้เนาะก็ แนะนำมา ให้หน่อยนะครับว่าทำไมชุดแต่งนะฮะมันมี ไม่เต็มคันนะครับ เห็นตลอดเลยไม่เต็มคัน ก็จะไม่มีสเกิร์ตหน้าตลอดนะครับ สเกิร์ตหน้าจะไม่มีแต่มีครบหมดเลยสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะฮะมีสปอยเลอร์มาให้แต่ไม่มีสเกิร์ตหน้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางศูนย์บริการที่ซื้อตอนแรกแถมมาเท่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ เห็นแทบจะทุกคันนะครับที่ทางโตโยต้าออกมาแล้วก็มีชุดแต่ง อย่างเงี้ยฮะแต่ก็สวยนะฮะถือว่าลงตัว นะแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากทดลองขับ รถ Vios นะครับ ก็ประสานเข้ามาได้เลยนะครับ มาลองขับคันนี้ดูฮะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ฮะค่อนข้างจะใหม่ ขอบคุณมากนะครับ